อันนี้เป็น ปราสาท ที่หนึ่งนะครับ ปราสาทที่หนึ่ง ดินปราสาทนะครับ ปราสาทที่หนึ่ง นะครับ นี่ครับเป็นปราสาทโบราณ เขาเรียกปราสาทอะไรนะ ปราสาทวังทองหลาง นะครับชื่อเป็นมงคล มี เป็นปราสาทนะครับอันนี้องค์ประธาน นะครับมีองค์ย่อย ข้างนอกรอบๆก็ บรรยากาศดีฮะ นะครับ เป็นปราสาทโบราณนะครับ นะครับนี่ก็เป็นปราสาทที่สอง นะครับปราสาทที่สองเป็นปราสาทนางพญา นะครับ อันนี้เป็นเทวรูปใหม่นะครับที่เขามาตั้ง อันนี้ครับ เราเอาดิน นะครับที่ปราสาท ไปพาชมรอบๆนี่ครับ เป็นปราสาทชื่อว่าปราสาทนางพญานะครับเป็นปราสาทที่สอง ปราสาทโบราณนะครับ เป็นปราสาทโบราณนะครับมีความเก่าแก่ ก็ประมาณนี้นะครับปราสาทที่สอง นะครับนี่ก็เป็น ปราสาทที่สาม นะครับปราสาทบ้านเบน นะครับเป็นปราสาทโบราณตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับ นี่ครับ ปราสาทบ้านเบนนะครับ เป็นปราสาทที่อันนี้เป็น ปางเป็นปราสาทประธานนะครับ ปราสาทบ้านเบน ให้ชมรอบๆ เป็นปราสาทโบราณนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาดินปราสาท นะครับอันนี้เป็นปราสาทที่3เอาล่ะนะครับนี่ก็เป็น ปราสาทนะครับปราสาทที่4นะครับปราสาทที่4ปราสาททามจานนะครับ นี่ครับปราสาททามจาน สวยงาม นี่ครับ ครับในนี้ก็ มีเทวรูปเก่านะครับอันนี้เป็นด้านใน ปราสาทประธานนะครับ นี่กำลังเอาดินปราสาททำจานนะครับ นี่ครับ เป็นปราสาทโบราณนะครับตั้งแต่ ศตวรรษที่18นะครับตามข้อมูลของกรมศิลปากรนะครับ นะครับ นี่ก็เป็น ปราสาทนะครับที่5นะครับปราสาทปรางกู่ นะครับ อันนี้นะครับสร้างตั้งแต่ ในสมัยพระเจ้า ชัยวรมันนะครับที่7นะ ผมก็ได้ทำการขออนุญาตพลีแล้ว อันนี้จะเป็น ปราสาทปางประธานนะครับ ภายใน อันนี้จะเป็นภายในปราสาทปางประธานเดี๋ยวเราไปดูด้านนอก นี่ครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นปางประธานนะครับ นะครับ อันนี้เป็น ปราสาท นะครับที่6นะครับ ปราสาทห้วยทับทัน นะครับนี่ปราสาทห้วยทับทัน นี่นะครับ อันนี้นะครับปราสาทนี้สร้างในสมัยประมาณพุทธศตวรรษที่16นะครับ นี่นะครับ นี่ชมบรรยากาศ นะครับ ปราสาทห้วยทับทันนะครับ นี่เป็นปราสาท นะฮะสร้างในสมัยพุทธศตวรรษที่16นะครับ เป็น ปราสาทสามหลังเป็นปราสาทประธานจริงเนี่ยหนึ่งหลังนะครับนอกนั้นจะเป็นปราสาทหลอกนะครับ นี่ปราสาทโบราณ นะครับ นี่ก็จะเป็น ปราสาทนะครับที่7นะครับปราสาทที่7ก็คือปราสาทสระกำแพงใหญ่นะครับหรือก็คือวัดหลวงปู่เครื่องนั่นเองนะครับ ปราสาทสระกำแพงใหญ่ นะครับ นี่เป็นปราสาทสมัยโบราณแล้วนะครับตัวนี้ นะครับปราสาทสมัยโบราณ นะครับ นี่ครับก็ ทำการพลีเอาดินปราสาทนะครับสระกำแพงใหญ่แล้วก็ขี้ตะไคร่สระกำแพงใหญ่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดหลวงปู่เครื่องสุภโทนะครับ ด้วยนี่เห็นไหมฮะ เป็นปราสาทโบราณ นะครับ เป็นปราสาทโบราณเลย นี่จะเป็นห้องทำพิธีกรรม นะครับของ พราหมณ์ในสมัยโบราณนะครับ นี่ฮะ นี่ อันนี้จะเป็นวัดหลวงปู่เครื่องเลยนะครับวัดหลวงปู่เครื่องสุภโทอันนี้อยู่ใจกลางวัดเลย แต่ที่ดั้งเดิมแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นปราสาทโบราณนะครับ